สวัสดีครับทุกท่านครับผมพอล วรัตน์พล วรัทย์วรกุลนะครับวันนี้อยู่กับพี่ต๋องอินเตอร์นะฮะต้องบอกว่าวันนี้
ครับผมอินเตอร์ครับ
เราสองคนนะฮะกำลังถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องออนไลน์นะครับเพื่อการเปลี่ยนชีวิตให้กับผู้คนครับวันนี้มากกว่า 2,000 ชีวิตเลยเป็นไงบ้างครับพี่ต๋องบรรยากาศงาน
โอ้โหวันนี้อบอุ่นหนาแน่นมากนะครับ ก็เป็นว่าที่เศรษฐีทั้งนั้นนะครับ คนที่มาเรียนธุรกิจออนไลน์กับคุณพอนะครับ จากหลังจากที่ได้ออกรายการตีสิบเป็นไงบ้างคุณพอ
ต้องบอกว่ากระแสตอบรับนะฮะในเรื่องของออนไลน์ดีมากๆแล้วก็วันนี้เรามีคอนเสิร์ตด้วยที่เสียงดังๆอยู่ข้างหลังนี้นะครับก็เป็นคอนเสิร์ตครับนอกจากได้ความรู้แล้วนะฮะยังได้ entertain สนุกสนานร่วมกันเต็มที่สำหรับใครก็ตามครับที่อยากมาร่วมโปรเจกต์นี้เราทำไงดีฮะพี่ต๋อง
สำคัญเลยนะครับ ครั้งหน้าพลาดไม่ได้นะครับคุณพอครับ
ใช่เลยฮะ
ครั้งหน้าเนี่ยเราจะจัดวันที่ 13 14 นะครับ ที่ Impact นะครับ
ใช่เลย
ก็สนใจเนี่ยนะ ท่านเห็นคลิปนี้นะครับ จากการโฆษณาก็ตามหรือเพื่อนๆทีมงานพวกเราส่งไปก็ตามนะครับ
ครับผม
ท่าน add ไลน์ ID มา ผมต๋องอินเตอร์แล้วก็คุณพอตีสิบนะครับ
ครับผม
ทีมงานเราทั้งหมดเนี่ยจะส่งเคล็ดลับส่งวิธีการแล้วก็ส่งข้อมูลต่างๆ ให้คุณบนเพจนี้แน่นอนนะครับ
แล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับ